เอ็มบิลลี ปาเชโกกำลังมีการเจรจากัน โดยล่าสุดนั้นศึกในรุ่นซูเปอร์มิดเดิลเวทพิกัด 168 ปอนด์ระหว่าง christian mbilli นักชกแคนาดา เชื้อสายแคเมรูนผู้ไร้พ่าย ก็กำลังมีการพูดคุยการชกกับทางดิเอโก้ ปาเชโก นักชกดาวรุ่งไร้พ่ายชาวอเมริกัน ซึ่งทางโปรโมเตอร์ชาวแคนาดาของนักชกมือวางอันดับหนึ่งของทาง WBC และ WBA อย่าง christian mbilli ก็ได้ออกมาเปิดเผยว่านักชกของเขาจะคว้าโอกาสที่จะชกกับนักชกมือวางอันดับหนึ่งของ WBO อย่างดิเอโก้ ปาเชโก ซึ่งไม่เคยแพ้ใครมาก่อน โดยล่าสุดนั้นมีการเจรจากับทางแมตช์รูมของเอ็ดดี้เฮิร์นซึ่งเป็นโปรโมเตอร์ของปาเชโกยังคงดำเนินการต่อไปสำหรับทาง christian mbilli เขามีสถิติการชกชนะ 28 ครั้ง ชนะน็อก 23 ครั้ง เขายังไร้พ่าย ไฟต์ล่าสุด เขาชนะคะแนนเอกฉันท์เมื่อเดือนสิงหาคม ในปีที่ผ่านมาเหนือผู้ท้าชิงแชมป์เก่าอย่างเซอร์จี เดเลเวนเชนโก ส่วนทางดิเอโก้ ปาเชโก นักชกในวัย 23 ปี ชาวอเมริกันเจ้าของสถิติการชกชนะ 23 ครั้ง ชนะน็อก 18 ครั้ง เขายังไร้พ่าย ไฟต์ล่าสุดเขาชนะสตีเวนเนลสัน ที่เป็นอีกหนึ่งนักมวยมากประสบการณ์ด้วยคะแนนเอกฉันท์เมื่อวันที่ 25 มกราคมที่ลาสเวกัสนั่นเอง